หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้ายกรุณาให้กำลังใจนักเขียน โดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ บทที่ 3 ไม่เชื่อใจ เขาจะเห็นฉันไหม ชลันทรถามเพื่อน เพราะตัวเองไม่กล้าหันไปมอง กลัวเขาเห็นว่าเธอออกมาเที่ยวกับเพื่อนโดยไม่ได้บอกเขา แก หันไปดูเถอะ โน่น อนงนาถพยับเพเยิดให้เพื่อนหันไปมอง เพราะบอสใหญ่ของเรานั้นเข้าร้านจิวเวลรี่ไปเรียบร้อยแล้ว ชลันทรค่อยๆหันไป ในหัวใจเต้นตุบ กลัวว่าเขามีคนอื่น กลัวว่าที่เขาไม่ค่อยรักเธอเหมือนเมื่อก่อนจะเป็นเรื่องจริง นี่ก็เกือบ3 ปีแล้ว นอกจากได้กอดใบทะเบียนสมรส เธอก็ไม่มีสิทธิ์อื่นใดที่จะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาเลย ดวงตาหวานมองตามเพื่อนไปจนเจอร่างคุ้นเคย ที่เธอนอนกอดอยู่เกือบทุกคืน ในวันที่เขามาอยู่กับเธอ มีเพียงพักหลังๆที่เธอชวนเขามีลูก แล้วเขาเริ่มเปลี่ยนไป เขามากับผู้หญิงอื่น เธอไม่ได้ตาบอด เพราะสิ่งที่เห็นอยู่นั่นคือสามีเธอเดินควงกับผู้หญิงอื่น นาฏเขามากับใครแกรู้จักไหม ปากเล็กกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบา เธอรู้สึกจุกอยู่ในอก หัวใจเธอแทบจะหยุดเต้นเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้า เธอไว้ใจเขา แต่เขากำลังหักหลังเธอ น่าจะคนที่มีข่าวซุบซิบว่าจะได้เป็นคู่แต่งงานแห่งปีเร็วๆนี้มั้ง อนงนาถมองเห็นหน้าผู้หญิงไม่ชัด แต่ก็น่าจะเดาได้ไม่ยาก คู่แต่งงานแห่งปีงั้นเหรอ ถ้าอยู่กับเขามาจะ3 ปี คำว่าแต่งงานมันเลือนรางเต็มที แต่กับผู้หญิงคนนี้ได้รับการคาดเดาว่าจะเป็นคู่แต่งงานแห่งปีของเขางั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน เขาคิดจะหลอกให้เธอดีใจเล่นกับทะเบียนสมรส เพื่อจะได้ร่างกายของเธอไปเชยชมงั้นเหรอ แกควรหาข่าวซุบซิบของไฮโซดาราอ่านบ้าง จะได้ไม่ตกข่าว ไม่ใช่ขลุกกับสามีลับๆของแกอย่างเดียว เพื่อนเธอพูดความจริง เธอเหมือนปิดโลกปิดหูปิดตา เพื่อจะมีความสุขกับเขา โดยไม่ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาเลย เขาอยากให้เธอรู้แค่ไหน เธอก็รู้แค่นั้น นี่เธอมันโง่จริงๆ โง่ไม่ต้องหาอะไรเปรียบเลย อาหารมาเสิร์ฟแล้ว แต่เธอกลับกินมันไม่ลง ใบหน้าของเธอหมองเศร้า จนเพื่อนต้องคีบหมูใส่จานให้เธอ กินซะ เรื่องผัวแกก็ลืมๆไปก่อน หัดดูแลตัวเองบ้าง รู้ไหมใบหน้าแกซีดเซียวมาก จริงเหรอแก ชลันทรรีบจับใบหน้าตัวเองทันที หรือเพราะเธอไม่สาวไม่สวยเหมือนเก่า เขาเลยเบื่อไปหาคนอื่น จริง อนงนาถไม่โกหกเพื่อน เดี๋ยวนี้ชลันทรไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อน ใบหน้าซีดเหมือนคนไม่ได้นอน แล้วก็ชอบอมทุกข์ ไม่ค่อยเฮฮาแบบเมื่อก่อนแล้ว ฉันต้องดูแลตัวเอง ชลันทรคิดได้ดังนั้น จึงอยากทำตัวให้สดใสร่าเริงเหมือนเก่า เผื่อว่าสามีของเธอจะกลับมารักเธออีกครั้ง เหมือนที่เขาตกหลุมรักเธอในครั้งแรกที่เจอ เออ ดีแล้ว อนงนาถรู้สึกดีขึ้นที่เพื่อนจะหันมารักตัวเองบ้าง เอาแต่รักผัวลับแบบนั้น เธออยากจะพบหน้าคนที่เธอบอกว่าไปจดทะเบียนสมรสด้วยกัน แต่เพื่อนเธอกลับบอกว่าเป็นความลับ เพราะสามีเธอไม่อยากให้เปิดเผย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องแปลก แต่ก็ไม่อยากคาดคั้น เพราะเป็นเรื่องราวของเพื่อน ก็เลยปล่อยให้เพื่อนตัดสินใจเองดีกว่า แก เดี๋ยวกินเสร็จกลับเลยนะ ฉันรู้สึกปวดหัว ชลันทรบอกกับเพื่อน ทั้งก่อนกลับก็แวะร้านยาในห้าง ซื้อยาแก้เวียนหัวและคลื่นไส้ ไม่รู้ช่วงนี้เครียดเกินไปหรือเปล่า แต่เธอก็มีอาการมาสักอาทิตย์กว่าๆได้ แกก็พักผ่อนบ้างก็แล้วกัน อนงนาถเป็นห่วงเพื่อน แต่ก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นัก เพราะว่าเพื่อนเธอค่อนข้างห่วงพื้นที่ส่วนตัว ไม่อยากให้ใครก้าวก่าย ชลันทรถึงบ้านโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเดินมาถึงได้อย่างไรด้วยซ้ำ เธอเหม่อลอยตั้งแต่นั่งรถกลับ จนเปิดประตูคอนโดนั่นแหละ เธอถึงรับรู้ว่าตัวเองมาถึงห้องแล้ว วันนี้เธอไม่ได้กลับไปอยู่คอนโดของเขาที่เคยอยู่เหมือนทุกวัน เธอเลือกกลับมาที่คอนโดตัวเอง ที่ห้องเล็กกว่า มีเพียงห้องนอนห้องน้ำที่พอให้อยู่เพียงคนเดียว ตอนแรกเขาอยากให้เธอขายที่นี่แล้วไปอยู่กับเขาถาวร แต่เธอก็ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไร จึงเก็บมันไว้ก่อน ที่จริงก็เผื่อวันหนึ่งที่เธอและเขาทะเลาะกัน เธอจะได้มีที่ไปก็แค่นั้นเอง ร่างที่เหมือนไร้วิญญาณเดินไปที่หน้ากระจก เพื่อมองสภาพตัวเอง เธอรับรู้ได้ทันทีว่า ความสาวความสวยมันอยู่กับเธอได้ไม่นานจริงๆ ตอนแรกที่เขาหลงชอบเธอก็คงเพราะความสดใสน่ารัก แต่เดี๋ยวนี้มีคนที่ดีกว่า เด็กกว่า เหมาะสมกว่า เขาก็พร้อมจะสลัดเธอทิ้งเหมือนกัน เธอล้างหน้าล้างตาให้ตัวเองสดชื่น แล้วก็เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบเอาใบทะเบียนสมรสขึ้นมา เพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกว่า ตัวเองได้เป็นเจ้าของเขา เธอมองมันอยู่นาน จนรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเริ่มเปลี่ยนไป อาการคลื่นไส้มาอีกแล้ว ร่างเล็กโก่งคออ้วกใส่ชักโครก แต่ว่ามันแทบไม่มีอะไรออกมาเลย นี่ฉันเครียดเรื่องคุณมากไปใช่ไหม คุณนาคิม เธอบ่นอย่างไร้เรี่ยวแรง ทรุดร่างลงที่พื้นห้องน้ำเพราะเดินแทบไม่ไหว นาคิมพาพิมรัฐาไปซื้อเครื่องประดับ และระดับไฮโซแบบเธอก็ต้องเลือกที่มูลค่าเรือนแสนเป็นเรื่องธรรมดา พี่คิม อันเนี้ยเหมาะกับรัฐาไหมคะ เสียงเล็กเสียงน้อยของหญิงสาวที่ถูกตามใจโดยชายที่เธอหมายปองมานาน เอ่ยถามอย่างน่ารัก สวยมากครับ เขาตอบแค่นั้น แล้วก็หยิบบัตรส่งให้พนักงาน พร้อมกับรูดมันด้วยวงเงินเต็มจำนวน เงินสำหรับจับจ่ายกับสิ่งฟุ่มเฟือยแบบนี้เขามีไม่จำกัด เพราะเขาไม่เคยต้องจ่ายให้กับใคร กับชลันทรเธอไม่เคยเรียกร้องอยากได้ของแพงๆ เพียงขอเวลาที่เธอจะได้อยู่กับเขา ช่างแตกต่างกันซะจริง เขาเป็นผู้ชายที่จีบใครไม่เป็น เขาอยากได้ชลันทรก็รุกเอาเลย แล้วก็ดีที่เธอมีใจตรงกับเขา เวลาอยู่กับเธอทำให้เขาคิดว่าได้เหมือนอยู่บ้านจริงๆ บ้านที่อยู่แล้วสบายใจไม่ต้องคิดเรื่องใด บ้านที่อยู่แล้วไม่มีความเครียด ต่างจากที่กลับบ้านแท้จริงของตัวเอง ที่คอยเป็นโน่นเป็นนี่ตามแต่มารดาสั่ง กลับกันเลยนะครับ พอดีพี่มีงาน นาคิมตัดบทให้เร็วที่สุด เขาไม่ชอบที่จะต้องอยู่กับพิมรัฐานานนัก ไปฟังเพลงกับรัฐาหน่อยได้ไหมคะ หญิงสาวเอียงคอถามเขา พร้อมกับรอยยิ้มเปี่ยมเสน่ห์ที่ไม่ว่าผู้ชายหน้าไหนได้เห็นเป็นต้องหลงรักทุกราย ไม่ดีกว่าครับ พี่มีงานสำคัญ เขาตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉยไม่ลังเล นั้นทำให้พิมรัฐาไม่สามารถดึงดันเขาไว้ได้อีก ผู้ชายคนนี้มีหัวใจหรือเปล่า เธอจะหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ตื้อ เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาดื่มกันก็ไม่เห็นเป็นอะไร กับเขาค่อยๆสานความสัมพันธ์ก็คงไม่สาย เพราะมีคุณหญิงแม่ของเขาเป็นแม่สื่อ อย่างไรก็มั่นหมายปั้นให้เธอเป็นลูกสะใภ้อยู่ดี ก็ได้ค่ะ แต่ว่าคราวหน้าห้ามปฏิเสธรัฐาแล้วนะคะ ครับ เขาตอบสั้นๆ หลังจากที่ส่งพิมพ์รัฐาที่หน้าบ้านแล้ว เขาก็ขอตัวกลับทันทีโดยไม่ยอมลงรถไปส่งเธอ มือหนาของเขาหยิบโทรศัพท์โทรหาชลันทร เขารอสายอยู่นานกว่าเธอจะรับ ชลันทรได้ยินเสียงโทรศัพท์ แต่ว่าเธอไม่ค่อยมีแรง จึงพยายามพยุงตัวขึ้นอย่างช้าๆ กว่าจะเดินไปคว้าโทรศัพท์ขึ้นมารับ ค่ะ เสียงเธอกรอกไปตามสาย
อยู่ไหน
เขาถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดทันที เพราะไม่ชอบการรอใครนานๆ กลับมาคอนโดค่ะ ไม่ได้อยู่นานเลยมาทำความสะอาดสักหน่อย เธอบอกเขา
ผมบอกให้ขายตั้งนานแล้ว
เขาหงุดหงิดทันที เพราะไม่อยากให้เธอไปอยู่ห้องเล็กเท่ารูหนูนั่น แต่เด็กดื้ออย่างชลันทรก็ยังไม่ยอมขายสักที เสียดายค่ะ อยู่มาตั้งนาน เก็บไว้ก่อนเถอะ
ตามใจ ผมจะกลับทีเดียวเย็นวันจันทร์เลยนะ
ค่ะ สิ้นเสียงตอบรับ เขาก็กดสายวางทันที ทั้งที่ตัวเองอยากจะถามเขาเหลือเกินว่าอยู่ไหน แต่เธอก็ไม่ทันได้ถามไป ชลันทรมองโทรศัพท์ตัวเองด้วยแววตาสับสนหม่นเศร้า เขารักเธอบ้างหรือเปล่า คำนี้ดังก้องในหัว อยากรู้จริงๆว่าเขากับเธอตอนนี้ ตกลงแล้ว เรามีสถานะอะไรกันแน่ หญิงสาวคิดได้ไม่นานเท่าไหร่ อาการคลื่นไส้ก็มาอีกครั้ง เธอวิ่งไปอ้วกในห้องน้ำ เรียกได้ว่าคืนนั้นทั้งคืน เธอแทบจะลากหมอนมานอนในห้องน้ำ ร่างเล็กตื่นขึ้นอีกทีก็เป็นช่วงบ่ายวันเสาร์ เธอหมดแรงไม่แม้แต่จะสามารถลุกขึ้นได้ด้วยซ้ำ มือเล็กควานหาโทรศัพท์เพื่อกดหาเบอร์อนงนาถซึ่งน่าจะรับสายเธอมากที่สุดแล้ว ว่าไงยายทอน อนงนาถรับสายปกติ แต่ก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนสาว ฉันไม่สบาย แกอยู่ไหนซื้อข้าวมาให้ฉันหน่อย ไหวไหม เดี๋ยวฉันไปหา อยู่ไหน เธอตอบแบบไม่แน่ใจว่าเพื่อนอยู่ที่ไหน แต่เดาว่าไม่น่าจะอยู่กับสามีลับแน่นอน คอนโดเก่า เสียงของเธอตอบไปก่อนจะฟุบหลับไปอีก อนงนาถมีกุญแจคอนโดเก่าของชลันทร เพราะเมื่อก่อนถึงแม้ชลันทรจะมีแฟนแล้ว แต่เธอก็ไปนอนอยู่ที่ห้องนั้นบ้าง ถ้าไม่ได้กลับบ้าน อนงนาถก็เลยถือกุญแจไว้เผื่ออยากมานอนค้าง พอเพื่อนโทรมาบอกว่าอยู่คอนโดเก่า แถมไม่สบาย คนเป็นเพื่อนอย่างอนงนาถจึงอดห่วงไม่ได้ เมื่อถึงห้องของชลันทร อนงนาถก็เดินเข้าไปหาเพื่อนทันที ไหวไหม ไปโรงพยาบาลกัน สภาพเพื่อนตอนนี้ดูไม่ได้เลย ฉันอ้วกทั้งคืน เป็นอะไรวะ ไม่เคยเห็นแกป่วยมากขนาดนี้มาก่อน ไปโรงพยาบาลเถอะ อนงนาถลากเพื่อนขึ้นมา แต่เหมือนเพื่อนก็เวียนหัวแล้วก็เป็นลมลงไปอีก เฮ้ยแก อย่าเพิ่งนอนสิ ลุกขึ้นมาก่อน อนงนาถตกใจแต่ไม่รู้ทำยังไงดี จึงเรียกรถพยาบาลมาที่คอนโด เพื่อเอาร่างเพื่อนที่ไร้สติไปหาหมอ อนงนาถอยากบอกกับสามีลับๆของชลันทร แต่ทว่าเธอก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ตอนนี้เลยมีแค่เธอคนเดียวที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน นาคิมสาสางงานเสร็จก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน เขารู้สึกแปลกๆ เพราะว่าชลันทรไม่ส่งสติกเกอร์คิดถึงมาเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็เย็นแล้ว ทำไมเงียบไป ผิดปกติ เขาโทรหาเธอ แต่เธอก็ไม่รับ
ไปไหนนะ
ชลันทรได้รับการตรวจจากหมอแล้ว เธอก็ต้องพบกับข่าวใหม่ที่น่ายินดี
คุณท้องได้2 เดือนแล้วครับ
เสียงคุณหมอยังก้องในโสตประสาท รอยยิ้มของเธอผุดขึ้นทันที เพราะอยากมีลูกมานานแล้ว ไหวไหม อนงนาถถามเพื่อน ขณะเดินพยุงกลับมาที่คอนโด เธอพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เพราะจะไม่ไหวได้ยังไง ในเมื่อเธออยากมีลูกมาตั้งนานแล้ว แกจะโทรบอกเขาไหม ยัง ไว้คุยกับเขาเองเลยดีกว่า ก็ดี ดูแลตัวเองด้วยนะ กำลังท้องอ่อนๆ อนงนาถบอกกับเพื่อนก่อนออกไป หญิงสาวนั่งลูบท้องตัวเองอย่างแผ่วเบา ก่อนพูดกับลูก มาอยู่กับแม่นะลูก <laughs>